ก็สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำ deck ธาตุน้ำที่เอาไว้ชนะ deck ธาตุไฟก็คือ deck ของพวกลิซาดอนอะไรพวกนี้นะครับสำหรับ deck ของฟรีเซอร์แล้วก็เกโคกะก็ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ JevelUp สิบเอ็ด นะครับกับผมเจมส์เช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กับ deck ของฟรีเซอร์นะครับแต่เดิมเนี่ยใส่ธรรมดาอยู่แล้วก็ใส่ อี เอ็กซ์ ด้วย สอง ใบนะครับแต่ว่าผมเอาออกใบหนึ่งเพื่อที่จะแบบจั่วให้ได้พวกตัวของเคโรมัสึตัวของฟรีเซอร์ธรรมดาหรือว่าฟรีเซอร์ อี เอ็กซ์ นะครับเราจะไม่ได้พึ่งการ์ด อี เอ็กซ์ ให้มันมากเกินไปนะหลักๆคือปัญหาของเราก็คือตัวของคาซึมิที่เราไม่สามารถควบคุมตรงนี้ได้ สิ่งที่เราจะทำได้ตอนนี้นะครับเราจะใช้ตัวของเคโรมัสึนำหรือว่าฟรีเซอร์ธรรมดานำแล้วก็ฟรีเซอร์ อี เอ็กซ์ จะเป็นตัว damage ปิดท้ายของเรา แล้วก็กลางเกมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าตัวไหนมันพร้อมที่จะโจมตีนะครับก็ไปดูกันนะครับว่ามันจะรอดไหมครับสำหรับฟรีเซอร์ อี เอ็กซ์ ใบเดียวนะปกติเขาใส่สองใบเพื่อที่จะแบบใช้คู่กับคาซึมิมันจะสามารถที่จะแบบปิดเกมได้เร็วแต่เนี่ยเราใช้แค่ใบเดียวแล้วก็ฟรีเซอร์ธรรมดาไปดูกันว่าจะรอดไหมสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี Mobile หรือ Pokemon TCG Pocket นะครับผมขอแนะนำร้าน Elasticshop ขึ้นชื่อราคาถูกสบายกระเป๋าและความปลอดภัยอันดับหนึ่งของผู้ใช้งาน การันตีจากผู้ใช้งานมากกว่า หนึ่งแสน คน สนใจสามารถทักสอบถามได้ที่เพจ Elasticshop หรือลิงก์ด้านล่างที่ description ได้เลยนะครับเขาเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับต้องบอกว่าการเล่นประมาณนี้มันไม่ใช่อะไรที่มัน challenge มากนะสำหรับการใช้ตัวของ Freezer อี เอ็กซ์ หนึ่งใบนะครับกับ Freezer ธรรมดาหนึ่งใบเนี่ยบางคนก็ใช้แบบนี้ซ้ำไปนะครับแต่โดยส่วนหลักอ่ะมันต้องใช้สองใบมันถึงจะเก่งนะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบอยากทำให้มันแตกต่างเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับผมมองว่าเอ่อณปัจจุบันนี้มีคนรีวิวอะไรที่แบบมันเหมือนเหมือนกันอะเยอะแล้วนะก็เลยอยากทำอะไรที่แบบว่าเออให้คนที่ผมได้แบบได้ดูคลิปผมอะเอาประมาณนี้กันได้แบบเห็นอะไรใหม่ๆบ้างได้เห็นอะไรที่แบบมันแตกต่างจากเดิมมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแตกต่างจากเดิมบ้างนะต้องบอกเลยว่าช่วงแรกเนี่ยผมจะมึนๆนิดหนึ่งนะครับพอช่วงแรกมันมึนๆน่ะมันอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจมาวิเคราะห์กันอีกฝ่ายเป็น deck มิวทูที่เป็นมิวทู basic ทั่วไปก็คือใช้มิวทู อี เอ็กซ์ สองใบมิวทูธรรมดาหนึ่งใบแล้วก็ตัวของเซอร์ไนท์สองใบซึ่งการที่เราจะเอาชนะเขาได้ณตอนนี้ผมมองว่าอีกฝ่ายยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เนาะนอกจากติดจี้ให้กับมิวทูใน turn ถัดไปตีห้าสิบหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ ผมจั่วการ์ดสองใบก่อน มี X Speed ถ้าผมตีไป สามสิบ turn หน้าไป ยี่สิบ ด้วยความสามารถของเก็กโคกะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย ตีไป หกสิบ เหลือ สี่สิบ อีกฝ่ายได้ตีทั้งหมด หนึ่งร้อย damage ก็จะเหลือ ยี่สิบ damage โอเค คือเราต้องคำนวณแบบหลายๆขั้นมากนะครับผม คือผมอาจจะต้องพูดช้าลงแหละ หลังจากที่ผมแบบว่าดูคลิปตัวเองแล้วแบบ เฮ้ย เพื่อนๆจะตามทันไหมหรืออะไรนะ คือไม่ได้จะอวดเก่งนะครับ แต่บางทีถ้ามันพูดเร็วเกินไปมันอาจจะไม่รู้เรื่องใช่ไหม ก็ต้องพูดให้มันช้าลง อ่า ให้มันเข้าใจกัน ตีห้าสิบ อย่างที่เราคำนวณไว้เนาะ เขาไม่ได้ใช้ตัวของซาคากิ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดเขาใช้ซาคากิในจังหวะนี้ อ่า มันก็จะบวกเข้าไปอีก หกสิบ ถ้าเกิดเรากลายร่าง ก็เกือบตายเหมือนกัน เพราะงั้นฮิวไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นติด Energy สามารถตีได้ทั้งหมด แปดสิบ ใช้ Water Shuriken ใส่ มิวทู อันนี้จะพูดให้มันช้าๆนะ ไอ้ไม่ได้จะกวนตีนนะครับผม แต่อยากให้แบบเราเข้าใจไปด้วยกัน enjoy ไปด้วยกันเนาะ แล้วก็ หกสิบ damage อืม ต้องใช้อ่ะ อีกฝ่ายไม่สามารถกลายร่างมาเป็นเซอร์ไนท์ได้ ทำให้เขาอ่ะไม่สามารถที่จะติดจี้ให้กับมิวทูเป็น สี่ Energy ได้ ไม่สามารถใช้ท่าไม้ตาย หนึ่งร้อยห้าสิบ damage ของเขาได้นะครับ ตอนนี้ยังเป็นเคอเรียอยู่ ซึ่งเท่าที่คาดคะเนอาจจะมีเซอร์ไนท์ละในมือ อาจจะเตรียมโจมตีใน turn ถัดไป โอเค ซึ่งแปลว่าไม่โอเค <laughs> ซาบีน่า เทโรมัสึ แล้วก็เกโคกะนะครับ โอ้ โอ้ เออแปลว่า turn หน้ามีเซอร์ไนท์แน่นอน ติดตัวนี้หนึ่งจี้ ถ้าเกิดเซอร์ไนท์ เซอร์ไนท์ติดให้อีกหนึ่งจี้ แล้วก็ติดจาก ทุก turn หนึ่งจี้จะเป็นสามจี้ มันก็ยังไม่พอ ถ้าสมมุติติดหนึ่งจี้เพื่อจะ retreat ออกแล้วเอาเซอร์ไนท์ขึ้นมา ตัวของมิวทูก็จะโดน เค โอ จาก Water Shuriken เหมือนเดิม เพราะงั้นเราก็จะติดให้กับ carry ของเรา หรือว่าตัวแบบไม้ตายของเราก็คือ Freezer อี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งคือใช้ Water Shuriken ไปก่อน ใส่มิวทูนะครับ อ่า แล้วก็ตี หกสิบ damage ที่ตัวด้านหน้า ตอนเนี้ยเขาไม่สามารถถอยได้ เพราะว่าถ้าเกิดเขาถอย เขาเอาตัวของเซอร์ไนท์ขึ้นมาใช่ไหม อ่ะ ก็จบนะครับผม อย่างที่ผมอธิบายไป ถ้าสมมุติเขาเอาเซอร์ไนท์ขึ้นมา เซอร์ไนท์มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ การรับ damage หกสิบ ก็จะเหลือ ห้าสิบ เราใช้ Water Shuriken ใส่มิวทู มิวทูโดน เค โอ ไป เราก็จะได้ สอง แต้ม ซึ่งหลังจากที่เราได้ สอง แต้ม ใน turn ถัดไปเราสามารถที่จะ เค โอ ตัวของมิวทูร่างแบบธรรมดา หรือตัวของเซอร์ไนท์ต่อได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ตัวของเกโคกะ ถ้าเกิดมันสามารถกลายร่างได้ มันสามารถแบกในช่วงต้นเกมได้ อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันดีกว่าว่าจะเป็นไง หวังว่าจะเจอธาตุไฟ เพราะว่ามันน่าจะเป็น case study ที่ยกมาแล้วพูดคุยกันได้มันพอสมควร อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดผมเจอ deck สายฟ้าเนี่ย คือน่าจะเตรียมตัวแพ้เลย <laughs> คือสู้ยากมาก วิธีชนะ deck สายฟ้าด้วยโปเกมอนธาตุน้ำเนี่ย ก็คือตัวของคาซามิแหละ การใช้ดวงที่มันมากเกินไปเนี่ยผมมองว่าอาจจะยากไปซะหน่อย เจอมิวทูอีกแล้วเหรอ เอ่อ ใช้โปเกบอลดึงเคโรมัสึ เคโรมัสึมีสองใบ เพราะฟิเซอร์ขึ้นมาแล้ว มีสิทธิ์ได้เคโรมัสึ แล้วก็ฟิเซอร์อีกหนึ่งใบ ที่เป็นฟิเซอร์ อี เอ็กซ์ สิ่งที่เราควรทำคือการใช้คาซึมิกับฟิเซอร์ อี เอ็กซ์ ว่าตัวของฟิเซอร์ธรรมดาครับ มันสามารถ retreat ได้ด้วยแค่หนึ่ง จี เดี๋ยวผมขอผ่อนก่อนนะ ถ้าผมพูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแบบ เออ พูดแต่เรื่องเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค นึกว่าจะ เค โอ เขาได้นะ มา โอ้ ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามีการ์ดกี่ใบวะ สี่ใบ อ่ะ rest การ์ดไปก่อนไหม rest การ์ดไปก่อน โอเค แล้วก็ใช้โปเกบอลครับ หนึ่งคือเราต้องการเคโรมัสึ ซึ่งน่าจะได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะเราตัดตัวของ อี เอ็กซ์ ออกไปหนึ่งใบนะครับ การได้เคโรมัสึมันก็จะง่ายมากขึ้น แล้วก็ใช้มิสตี้กับฟิเซอร์ธรรมดาครับ สามารถที่จะเก็บเราไปได้ ถ้าเกิดมันได้สามจี้นะ สอง โอ้โห ได้สองจี้ ไม่เป็นไรครับ เราติดได้อีกหนึ่งจี้ <laughs> อันนี้คือดวงดีครับ ดวงดี ดวงดี Ice Beam แต่ถามว่าถ้าสมมติเราไม่ได้สักจี้ มันก็จะไม่ใช่ภาพนี้เนาะ เราก็จะต้องรอ รอไปสักพักหนึ่ง ก็ต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายสามารถกลายร่างเป็นเคอเรียได้ไหมนะ ถ้าเกิดกลายร่างไม่ได้ มันจะยังไงต่ออย่างเงี้ย อีกฝ่ายใช้ <laughs> อีกฝ่ายใช้ X Speed หรือเปล่า ติดจี้ให้กับเราหรือเปล่า เพื่อจะเอามิวทูขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับ มันต้องดูหลาย step อะ แต่เท่าที่คิดนะ มันจะมีสองทางเลือกประมาณนี้ เหมือนเสียงแหบว่ะ <coughs> อืม มาต่อกันนะครับ มิวทูสองใบ อ๋อ เพราะเขารู้ว่ามิวทูตัวนี้น่าจะโดน เออ มิวทูตัวนี้น่าจะเอาไว้ตีได้ ส่วนมิวทูตัวนี้น่าจะโดนแบบปั่นป่วนพอสมควรกว่าจะได้ตีอะเนาะ อืม ใช้ Professor ครับ จั่วการ์ดสองใบ ซาบีน่า Potion เอ่อ หกสิบ damage ไปเหลือ เก้าสิบ แล้วก็อีก ยี่สิบ ยังไม่พอที่จะจบเกมได้เนาะ ในจังหวะที่เหลือเลือดประมาณหลัก สิบ กว่าๆ เขาน่าจะ retreat ตัวของมิวทู แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งขึ้นมา สิ่งที่เขาหาอยู่ก็คือตัวของเซอร์ไนท์เพื่อจะมาเติม Energy ในการสับเปลี่ยนแล้วก็การโจมตี แต่ถ้ามันติดชาขึ้นมามันก็อีกฝ่ายก็แทบจะแบบแพ้เลยนะ อืมเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ จะเปลี่ยนก็ไม่ได้ จะติดจี้ก็ไม่พอ น่าจะใส่โจวานี่มาสักใบหนึ่งเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าโจวานี่ถ้าเกิดเราไม่ได้ตีมันก็ไม่มีประโยชน์อะ <coughs> มา อีกฝ่ายติดให้กับมิวทู น่าจะลุ้นใน turn ถัดไปมั้งว่าเราจะแบบ เออไม่สามารถที่แบบ เค โอ ได้เนาะ แล้วก็ลุ้นว่าไม่ติดชาอย่างเงี้ย แล้วก็ retreat มิวทูออก ซึ่ง โอ้โห เออ ปัญหานะ ถ้าเกิดเราใช้ซาบรีนา ตัวที่ถูกดึงขึ้นมาจะเป็นมิวทูตัวนี้ และมันจะตีเรา ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดี โอเคบอลครับ โอเค โรมัสสึ ก็ติดจี้ให้กับเกโคกะ วอเตอร์ชูริเคน อันนี้ต้องคิดดีๆว่าเราจะไปแปะตัวไหน สำหรับผมนะ ผมว่าแปะตัวนี้เลย ก็ไอซ์บีมใส่มิวทูด้านหน้า จะเหลือเลือดอยู่ที่ เจ็ดสิบ อีกฝ่ายใช้ potion ไปหมดแล้ว เพราะงั้นแล้ว มันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับผม คือ turn ถัดไปตี หกสิบ ดาวกระจายอีก ยี่สิบ เป็น แปดสิบ ก็จะโดน เค โอ ไปเลย retreat ไม่ได้ จบแล้ว ติดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะโดน เค โอ ใน turn หน้า แล้วเราก็จะ จี จี อ่ะ เรียบร้อยชนะครับ เราเจอ deck มิวทูสองรอบ เดี๋ยวผมหา deck อ่า เจอ deck ธาตุไฟดีกว่า มันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเพื่อนๆ โอเคครับ หลังจากที่ผมกดยอมแพ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเจอคนใช้ deck ธาตุไฟแล้วนะ แต่ไม่ใช่ deck ธาตุไฟ tier หนึ่งอ่ะ มันเป็น deck ธาตุไฟแบบอาซึระอ่ะ เออ รุนเบนนะครับผม รุนเบน อ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ผมว่าอีกฝ่ายแบบไม่รอดแน่ๆ ดูจากมือที่ผมได้อะ คือ ยังไงก็ไม่รอดนะครับผม หัวสอง อีกฝ่ายตีได้ยี่สิบใช่ไหม เรา วี อีโว เป็นเก็กโคกาชิระ ตีสามสิบบวกอีกยี่สิบ จากการที่เขาแพ้ทางเป็นห้าสิบ เออ มีวินดี้เหรอ ถ้าสมมติจากโพนิต้าไปเป็นแกนร็อก ตีสี่สิบใช่ไหม หกสิบ เออ ก็ยังไม่พอที่จะ เค โอ เกโคกะได้ คือเวลาเราเล่นเกมการ์ดนะครับ เราต้องคิดไปหลาย step มันอาจจะดูแบบปวดหัวนะ แต่ถ้าเกิดใครสนุกก็สนุกอะ <laughs> ผมอาจจะพูดแบบนี้นะ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ผมรู้สึกว่า เออ ถ้าใคร enjoy กับการคิดแบบเนี้ย ผมว่าการเล่นเกมการ์ด การเล่นเกมอะไรที่มันวิเคราะห์ มันจะสนุกมาก มันมีหลายๆปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของดวงนั่นแหละ เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เราแบบว่าคาดคะเนไม่ได้เนาะ ว่า เอ๊ะ มันจะออกมาเป็นยังไงในจุดนี้นะครับผม แต่เราสามารถที่จะวางแผน วางกลยุทธ์ ให้มันไปในทางที่ดีได้ จริงอยู่ที่ว่ามันจะยาก แต่ผมมองว่ามันก็สนุกท้าทายเนาะ อืม ตอนนี้เราตีไปห้าสิบ อีกฝ่ายเหลือยี่สิบ สามารถรีทรีตกลายร่างมาเป็นแกนร็อกมาตีเราได้ ถ้าสมมุติเขาใช้ลุงเบนก็ ผมจำไม่ได้ คือเด็กลุงเบนอ่ะ ผมไม่ได้ใช้ ไม่รู้ว่ามันบวก damage เท่าไหร่ แต่น่าจะเยอะอยู่ จากโพนิต้าไปเป็นแกนร็อกร่างสองเนี่ย มาร่างสองเนี่ย มันก็จะตีตัวของกบตายได้ อ่ะ พูดถึงเรื่องดวงกันต่อ เพราะในคลิปที่แล้วอ่ะ มันอาจจะมีบางท่านนะครับผมที่อาจจะไม่เห็นด้วย แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามัวแต่โทษดวง โทษนั่นโทษเนี่ย แม่งเราจะไม่พัฒนาอะไรเลยเว้ย นอกจากโทษไปวันๆ แล้วก็นั่นแหละ ผมเลยรู้สึกว่า อืม โดยส่วนตัวผม ผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ อืม เรื่องดวงอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องรองลงมา แต่ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปเลยนะ มันแค่เป็นเรื่องรอง ผมไม่สามารถที่จะพูดได้ว่า อุ๊ย มันแบบทำให้เราดวงดีขึ้นได้หรืออะไรปัจจัยพวกนั้นแบบมัน มันเลอะเทอะนะ มันเพ้อฝันมากกว่านะครับ คาซึมิสองใบ คาซึมิสองใบ เออ อ่ะ กาดี้ก็โดนเคียวไป เอาเกนร็อกขึ้นมาไหม ไม่ว่าจะตัวไหนก็ตายหมดอะ แต่เกนร็อกน่าจะเป็นดีที่สุด ตายเหมือนเดิม <laughs> เออ เขาต้องเอาไฟเยอร์ขึ้นมานะครับ เอ้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย อืม เรียบร้อยครับ จบ จบแล้ว เหลือแค่อีกฝ่ายติด จีกับไฟเยอร์ แต่ turn ถัดไปเรามาลุ้นกันดีกว่า ผมว่าปล่อยจอยได้นะ ตอนนี้เอาสนุกสนุกได้ อาจจะไม่ฆ่าเขาเลยเนาะ อาจจะแค่ปาดาวกระจายไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใช้คาซึมิสักสองรอบอะไรเงี้ย อย่างที่ผมพูดไป มาเข้าเรื่อง เรื่องดวงกันนิดนึง เออ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้นะว่า ดวงอ่ะ มันจะเข้าข้างกับคนที่พยายามอ่ะ สำหรับคนที่ไม่พยายามแล้วพยายามที่แบบโทษทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ผมว่าแบบนั้นคือ ไม่รู้สิ ในความรู้สึกผม ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ แต่ผมไม่อยากจะพูดอ่ะ เพราะว่าพูดไปแล้วมันก็อาจจะแบบไปเสียดสีคนโน้นไปคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยนะครับผม อืม นั่นแหละ มันไม่ใช่วิถีของคนชนะครับ ผมว่าอย่างนั้นนะ เพราะการที่ผมอะใช้เวลาฝึกฝนตัวเองอะในเรื่องของ Hearthstone ไปถึงระดับ Legendary นะ อันนี้คือพูดถึง Hearthstone ไปถึงระดับ Legendary อะ ผมว่าแม่งไม่ได้เกี่ยวกับดวงทั้งหมดนะ เออ อันนี้ อันนี้เกี่ยวกับดวง <laughs> ไอ้คาซึมินี่เกี่ยวกับดวง เออ มันเกี่ยวกับเรื่องของฝีมือประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ การด้นสดหลายๆอย่างกับสถานการณ์ที่เราเจอ เรามีประสบการณ์มากพอไหมที่จะแบบแก้เกมได้อะไรเงี้ยนะ ตามจริงมันก็จบแล้วเนี่ย นี้เราปล่อยนะครับผม ปล่อยปล่อยมากกว่า ตามจริงดาวกระจายสองรอบ ตัวของไฟเยอร์ก็ตายละ ใช่ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่จะโทษดวง โทษดวงอย่างเดียว แล้วก็ไม่หมั่นฝึกซ้อมอะไรเลย ผมว่าแบบนั้นมันก็จะเป็นอะไรที่ อืม แย่ไปหน่อย ไม่ใช่วิถีของคนที่ชนะ โดยส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะ การที่ผมได้แชมป์ของเชสลาร์ การที่ผมขึ้นระดับ Legendary โดยที่ไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับผม Hearthstone ซึ่งเรารู้ๆอยู่แล้วว่า Hearthstone เนี่ย ส่วนใหญ่มันต้องเติมเพื่อที่จะแบบ ทำให้แบบว่าไปถึงระดับสูงได้ แต่ผมอะเล่นโดยที่ไม่เติม แล้วไปถึงระดับสูงได้ ผมว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฝีมือทั้งไอ้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดวงนะ เออ ฝีมือเกี่ยว เพราะงั้นอย่ามัวแต่โทษนะครับ ว่าเออดวงไม่ดีนั่นโน่นนี่ไม่ดี ผมว่า อย่าโทษมันนะ เนี่ยคาซึมิสองรอบไม่ได้ผลเนี่ย แต่ถามว่าผมแพ้ไหม ผมก็ไม่ได้แพ้นะ หนึ่งละเราเจอ deck ที่ชนะทางด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเอื้ออำนวยให้เรา เราแค่เล่นให้ดีที่สุดใน ในสิ่งที่เรามีอะ ผมว่าแบบนั้นจะดีกว่า Sky Attack มา หนึ่งร้อยสามสิบ damage ไม่แตกเหมือนเดิม ถ้าสมมุติใน play ที่แย่ที่สุดในตอนนี้คือซาบีน่าขึ้นไปแล้ว Sky Attack ก็คือเราก็จะแพ้ทันที ผมคิดว่าคนน่าจะ enjoy กับ play play ที่ผมไร้สาระอะไรเงี้ย เออแล้วจะทำ challenge แบบว่าไม่ใส่คาซึมิเข้ามานะ ผมว่าใส่คาซึมิดูไร้ประโยชน์มากเลย ว่าน่าจะโอเคเนาะ เข้าใจกันนะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงอะไรเงี้ย เพราะว่าพูดในคลิปที่แล้วอาจจะไม่เคลียร์อะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ถามได้นะ ถามได้ พูดคุยได้ แต่ตอนเนี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันมีลิซาดอนอ่ะ ก็สนุกสนุก enjoy ไปก่อนแล้วกัน ยังตีไม่ได้ ลิซาดอนก็ยังตีไม่ได้ แล้วเหมือนเขาก็ไม่ยอมแพ้ด้วยนะเว้ย เออ อ่ะ เรียบร้อยครับ จี จี จบไปเป็นที่เรียบร้อย คืออยากเจอ deck ลิซาดอนวินดี้มากกว่า แต่เราดันไปเจอ deck คาสึระแล้วก็เหมือนปนลิซาดอนเข้ามาด้วย มันก็เลยอาจจะเอาจริงๆมันมันไปไม่สุดสักทางนะครับผม อันเนี้ยคือเรื่องของการออกแบบกลยุทธ์ละ ถ้าเกิดเราเอาง่ายๆคือเราสร้าง deck ดีอ่ะ มันมีโอกาสสูงที่เราจะชนะ นั่นคือพวกของ meta win rate อะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องแหละเนาะ ส่วนเรื่องดวงก็สำหรับผมผมคิดว่าเป็นรอง ถ้าเราแบบออกแบบมาดี เหมาะสมกับเราอย่างเงี้ยแล้วเราเล่นดีที่สุดในจังหวะที่เรามีอยู่การ์ดบนมือของเรา ผมว่าถ้าเกิดเราเล่นดี ผมว่าไม่รู้สิ มีความเชื่อของผมแล้วกันนะ ความเชื่อผมผมรู้สึกว่าเอ้ยโชคชะตาหรือว่าเทพีแห่งดวงอ่ะจะเข้าข้างกับคนที่พยายาม ไม่ใช่เข้าข้างกับคนที่ไม่พยายามอะไร และก็หวังว่าตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยสำหรับผมผมเชื่อแบบนั้น ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาแล้วก็คอยให้กำลังใจ ไม่ว่าจะผ่านไลค์ผ่านเม้นต์แล้วก็การ Subscribe นะครับผมขอบคุณทุกคนมากดูตั้งแต่ต้นเลย บางคนดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่สำหรับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ วันนี้เราอาจจะไม่ได้มี talk มากนะพูดคุยมาก อาจจะมีแค่ช่วงท้ายๆ ตอนที่เราเล่นเจอ deck ธาตุไฟนะครับ แต่ก็อยากจะมีแบบพูดคุยมากขึ้นเนาะเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยอยากรู้เรื่องอะไรมากขึ้น หรืออะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น Pokemon TCG Pocket อะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมว่าเฮ้ยเราจะขยายจักรวาลโปเกมอนเนี่ยออกไปได้ไงบ้าง อะไรที่เกี่ยวกับโปเกมอนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับผมแต่ก็ต้องหา topic เนี่ยเออหาเรื่องราวมาพูดคุยกันนั่นแหละอยากรู้เรื่องอะไรลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ